สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่อง รวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้คุยกันเรื่องนี้ดีไหม จาก X นะคะ Account X เพียงเธอเนี่ยนะคะ Only You เพียงเธอนะ ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนชื่อ Account อย่างที่ทุกท่านน่าจะทราบกันดีว่าเป็น LingOrm Channel ทรี Official นะคะ เออ ใดๆเขาก็ดีใจกันเนอะ เฮ้ เปลี่ยนสักที ก็คือสิ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ ยังไง แฟนคลับเรียกร้องมานานแล้ว ว่าอยากให้มีห้องช่องสามจัดหา Account Account หนึ่งที่เป็นทางการของน้องหลิงน้องออมเลยนะคะ ในการเป็นแบบแยกออกมาเลย ปฏิทินหลิงออมแต่ละเดือน หรือว่ามีงานน้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของน้องหลิงน้องออมโดยตรงเลยนะ ไม่ต้องไปอยู่รวมกับ Account อื่น เออ ไม่ใช่ Account อื่น ไม่ต้องไปรวมอยู่กับของช่องสาม ของช่องสามรวมๆอ่ะ มันก็จะมีของหลายศิลปินไง แต่คราวนี้แฟนคลับหลิงออมมันมีทั้งไทยทั้งเทศมันเยอะแยะตะแปะไก่อะไรอย่างเงี้ย บอกว่าจะเป็นไปได้ไหม ใช่ไหม ที่จะสร้าง Account หนึ่งเพื่อหลิงออมเลย จะได้แบบว่าเวลาตามเรื่องหลิงออมอะไรต้องมาที่เพจ Official นี้อย่างเป็นทางการแล้วมันเชื่อถือได้ เพราะบางทีหลายครั้งที่ยังไม่มีอ่ะเราต้องไปตามช่องสาม แล้วคราวนี้ช่องสามก็มีหลากหลายศิลปินดารา ตามกันให้ควักกว่าจะเจอของน้องหลิงน้องออม ใช่ไหม คราวนี้ถ้าจะไปตามของพวก เอ่อ แฟนคลับ พวก เอฟ ซี พวกบ้านอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่เป็นทางการจากทางช่อง ใช่ไหม เขาก็เลยแบบขอได้ไหม ช่องสามตึกเตยขอได้ไหมสัก account หนึ่งโซเชียลให้หลิงออมโดยตรงเลย และแล้วตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะคะ ก็คือเปลี่ยนชื่อ account จาก Only You เพียงเธอซีรีส์ ซึ่งซีรีส์จบไปแล้วเนาะหลายเดือนละนะ ก็เลยถือโอกาสนะก่อนปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หลิงออมมี Official Page Account แล้วเนาะ ไม่ต้องเพจละเอ Official Account หลิงออม Channel ทรี Official นะคะ แต่ใดๆเขาก็จับสังเกตกันทุกดีเทลเลยเนาะ Hashtag วาดฝันวันวิวาห์ Hashtag InLoveForeverTheSeries เนี่ยแหละ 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 เดี๋ยวจะมาขยี้กันว่าเขารู้สึกยังไง คือบ้างก็บอกว่า ถามคน ถาม ถาม ถามผู้แต่งยัง คุณเรลลี่บีอ่ะ ปรึกษาเขายัง ว่าเขาจะใช้ชื่อภาษาอังกฤษชื่อไหน พอล่าสุดเหมือนไปตามคุณเรลลี่บีบอกยัง ยังไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องหรือยังไงไม่รู้นะคะ หรือว่าช่องสามตั้งเองเลย หรือว่ามีการปรึกษากับคุณเรลลี่บีแล้ว อะไรใดๆ แม่ มันจะดราม่าทุกช็อตบ่ได้เด้อ อ่ะ อ่ะ มาดูกันหน่อย มาดูกันหน่อย ท่ามกลางความดีใจมันมาพร้อมกับความสงสัย เขาสงสัยอะไรกันเอ เออ ไม่รอช้าเข้าเรื่องเลยนะคะ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ เรื่องของเรื่องก็คือ นะ บอกเอาจริง ชื่อเรื่องก็โอเคแล้ว อันนี้คอม คอมเมนต์จากชาว inter fan นะ ชื่อเรื่องก็โอเคแล้วนะ แต่ฉันหวังว่าทางช่องจะได้ไปขออนุญาตกับคุณเรียลลี่บี ให้มีส่วนร่วมในการผลิตซีรีส์บ้าง เพราะฉันคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อทีมงานอย่างมากเลยนะ อ่ะ เขาก็คิดไป ขอไม่ขอเราไม่รู้ บางทีหลังบ้านเขาอาจจะขอกันแล้วก็ได้ แต่นี่ก็คือ คือ เอฟ ซี หลิงออมอ่ะ เขาอยากจะช่วยมีส่วน create ในทุกขั้นตอนของเรื่องวาดฝันวันวิวาห์ เป็นเหมือนกันกับเพียงเธอ อยากจะขอส่วนร่วมเสนอแนะนู่นนี่นั่นตั้งแต่ยังไม่ถ่าย จนกระทั่งถ่ายจบไปแล้ว ก็ยังคอมเมนต์วิจารณ์ มันน่าจะอย่างนี้ มันน่าจะอย่างนั้น จนมาถึงวาดฝันวันวิวาห์ก็คงเป็นอีหลอบเดิมค่ะ อยากจะมีส่วนร่วมทุกอันนะ อย่างอันนี้ก็บอก อืม อยากจะให้ขอ ขอให้คุณเรลลี่บีมีส่วนร่วมในการผลิตซีรีส์บ้าง ในฐานะผู้ประพันธ์เนาะ บางทีอาจจะมีแล้วก็ได้ หรือยังไงก็ไม่รู้ เป็น เป็นเรื่องของทางช่องเขา แต่ แต่อันนี้ก็คือ ก็คอมเมนต์มีประโยชน์ค่ะ เขาก็คิดเห็นได้ เขาก็พูดไปลอยๆอะนะ ถึงไม่ถึงช่องสามไม่รู้ล่ะ นะ เขาบอกว่า แล้วเอาจริงๆช่องสามไม่ได้ทำงานร่วมกับผู้เขียน ก็คือ ก็คือคุณเรียลลี่บีอย่างใกล้ชิด เพื่อขอคำแนะนำเกี่ยวกับทิศทางของซีรีส์เลยเหรอ ดูเหมือนว่าทางช่องจะไม่ได้ขอความคิดเห็นจากผู้เขียนเกี่ยวกับชื่อเรื่องด้วยซ้ำ แล้วก็ส่งอีโมจิร้องไห้ อันนี้ไม่รู้ได้จริงๆ ไม่รู้ได้จริงๆ แล้วทำไมเขาถึงคิดว่าไม่ได้ ไม่ได้ปรึกษากับทางคุณเรียลลี่บีคะ อืม บอกแม้กระทั่งชื่อเรื่องภาษาอังกฤษอาจจะยังไม่ได้ปรึกษาคุณเรียลลี่บีเลยด้วยซ้ำ เนาะ ไหนมาดูกันหน่อย เดี๋ยวนะ มีตั้งชื่อ เขาบอก เอ จำได้ว่าคุณเรียวลี่บีเคยบอกว่ายังไม่มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษอย่างเป็นทางการมิใช่หรือ นะคะ แล้วเจ้าของโพสต์นี้ก็เลยบอกสำหรับนวนิยายยังไม่มีชื่อภาษาอังกฤษอย่างเป็นทางการ ฉันก็เลยสงสัยว่าชื่อภาษาอังกฤษอันเนี้ยนะ ยังจะเปลี่ยนอีกหรือเปล่า อืม อันนี้ฉันก็สงสัย และฉันก็ประหลาดใจมากว่าชื่อมันปรากฏออกมาก่อนชื่อหนังสือภาษาอังกฤษจะถูกเปิดเผยเลยด้วยซ้ำ คือแบบถามผู้ประพันธ์ยังว่าจะใช้ชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ตั้งข้อสงสัยกัน อืม นะ อันนี้บอก อืม แต่ฉันว่าหลังจากที่ทางช่องสามซื้อลิขสิทธิ์แล้ว อาจจะไม่ได้ติดต่อผู้เขียนอีกเลยก็ได้มั้ง อันนี้ก็ไม่รู้ได้นะคะ อันนี้บอกว่า ฉันจำได้ว่าเคยมี ยังมีร่วมงานกับคนเขียนนวนิยายอยู่บ้างนะ ในซีรีส์ใจซ่อนรักอะ แต่บางทีฉันแค่คุ้นๆอาจจะจำผิดก็ได้ อีกคนนึงก็มาบอก ฉันจำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าฉันน่ะเข้ามาในกลุ่ม เอฟ ซี ทีหลัง ฉันคิดว่า เอาจริงๆ พวกเขาควรจะรอให้มีชื่อภาษาอังกฤษออกมาก่อนอย่างน้อย เพื่อจะได้เข้าใจกันได้ง่ายง่ายขึ้น คือแบบ make sense หน่อยอะเนาะ จะได้เป็นไปในทางเดียวกันใช่ป่ะ เนาะ ไหนดูนะ อืม ผู้ ผู้โพสต์ก็เลยบอก ฉันกำลังสงสัยว่า หรือว่าเดี๋ยวชื่อทางการมันอาจจะมีการเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ เพราะว่ามาบอกตอนนี้มันอาจจะเร็วเกินไปว่าชื่อนี้ และอีกอย่างฉันก็ยังไม่เห็นชื่อภาษาอังกฤษของนวนิยายอย่างเป็นทางการเลยนะ แล้วเธอลองคิดดูนะ ถ้าคุณเรียวลี่บีอ่ะ ผู้ประพันธ์อ่ะ ต้องการให้ชื่อภาษาอังกฤษนวนิยายเป็นชื่อ Ever After นะ แล้วเสร็จแล้วต้องมาใช้ชื่อ In Love Forever แทนนะ ผู้ประพันธ์จะรู้สึกยังไง <laughs> คือตอนนี้มันมีสองชื่อใช่ไหม คือคล้ายๆมีแนวโน้มว่าทางผู้ประพันธ์จะใช้ Ever After หรือเปล่าคะ ใคร ใครติดตามบ้าง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ชื่อภาษาอังกฤษก็ยังคงเป็นอะไรที่เขายัง ยังเป็นประเด็นอยู่เนาะ หรือเปล่า คือยังไม่เคาะไง Ever After ตลอดไปเนาะ กับชื่อตอนนี้ที่ทาง Account วาดฝเอ่อ หลิงออม Official ใช้ว่า In Love Forever ก็ตกหลุมรักตลอดไป เออ จะใช้ชื่อไหนใช่ไหม หรือเปล่าคะ มีแค่สองชื่อนี้ใช่ไหมที่เข้าชิง เธอ ฉันวันนี้ฉันถามเขาไปแล้ว พวกเขาบอกว่าให้รอก่อน เธอถามนักเขียนเหรอ ใช่ ฉันเข้าไปถามคุณเรลลี่บีเลยแหละ แล้วเขาก็โพสต์มาเลยค่ะ คุณเรลลี่บีตอบอย่างนี้ค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษยังไม่ได้ประกาศค่ะ รอหน่อยนะคะ อันนี้คุณเรลลี่บีบอก ในส่วนของคุณเรลลี่บีนะ อืม แต่จริงๆ ชื่อ Ever After เอว่าก็ดีนะ เนาะ สั้นกระชับแล้วก็ได้ความหมาย ส่วน In Love Forever ก็ดี แต่ว่า เอ่อ คนที่ตั้งข้อสงสัยอันนี้เขาก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสรุปสุดท้ายมันจะเคาะ มันจะมีการเปลี่ยนอะไรอีกไหม แต่จริงๆ เนาะ เอ๊ะว่า แต่ว่าคุณเดลี่บีบอกยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ รอหน่อยนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษนะ อีกคนนึงเข้ามาแล้ว โอ้ my god แปลว่ามันอาจจะเป็นชื่อ In Love Forever ก็ได้ ถ้าอ้างอิงถึงเพจของทางช่องสาม เนาะ ที่จะสร้างซีรีส์จริงๆ อีกคนนึงเลยบอก คนที่ไปถามคุณเดลี่บีเลยบอก ฉันหวังว่ายังไงมันจะต้องชื่อเดียวกันกับนวนิยายในที่สุดนะ คือมันต้องชื่อเดียวกัน ใช่ค่ะ ควรจะเป็นชื่อเดียวกัน แล้วมันจะได้จับมือกันปังเนาะ ไม่ ไม่งั้นคนละชื่อ แล้วมัน มัน มันก็แลดู เดี๋ยวมันจำยาก ถูกไหม นวนิยายชื่อนี้ เออ แต่ซีรีส์อีกชื่อหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เนาะ เนาะ ใช่ไหม <coughs> เออ ขอประทานอภัยนะคะ เขาบอก แสดงว่ายังไม่มีชื่อภาษาอังกฤษอย่างเป็นทางการนี้ นะ เขาก็เลยสรุปให้ว่า ส่วนนวนิยายตอนนี้ยังไม่มีค่ะ ฉันก็เลยสงสัยว่าชื่อซีรีส์อาจจะยังมีการเปลี่ยนได้อยู่ หมายถึงภาษาอังกฤษนะ ฉันเลยแปลกใจว่า ดูเหมือนทางช่องจะคิดชื่อได้แล้ว แล้วก็มาประกาศก่อนที่ชื่อภาษาอังกฤษของนวนิยายจะถูกเปิดออกมาซะอีก เออ กำลังคิดอย่างนั้นเหมือนกัน อืม นะ อ่ะ แต่ใดๆหลังจากที่มีการเนี่ย Bye Bye Only You ยินดีต้อนรับสู่ account ใหม่นะคะ วาดฝันวันวิวาห์มาแทนแล้ว ดีใจกันใหญ่ค่ะ อินเตอร์แฟนบอกดูเหมือนว่าช่องสามได้เปลี่ยนชื่อบัญชี Only You ใน X เป็นหลิงออม Channel ทรี Official แล้วนะ บอกลา Bye Bye Only You X และขอต้อนรับยุคใหม่ของโปรเจกต์ที่สามแล้ว นอกจากนี้ซีรีส์เรื่องใหม่นี้ยังมีชื่อว่า In Love Forever the Series แต่ชื่อภาษาไทยยังคงเป็นวาดฝันวันวิวาห์เหมือนเดิม บอกตรง ฉันคิดถึงเพลง Only You ไม่ใช่เพลงนี้ค่ะ เพลง Only You ของน้องหลิงน้องออมร้องค่ะ นะ เขาคิดถึงเพลง Only You แล้ว อืม แต่เอว่า Ever After ก็ดีนะ เห็นเขาคุยกันอะ มันสั้น มันแลดูมีอะไรอะไรอะ มันสั้นแต่มันแลดูมีอะไรอะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของเอนะ แต่ใดๆก็แล้วแต่ช่อง ได้หมดนะ แต่ละคนเย้กันใหญ่เขาบอก โอ้ แสดงว่าเรายังต้องเดินทางกันอีกยาวไกลแน่นอนเลย ใช่ งานนี้ไม่ได้มาสั้นๆแล้วนะคะ หลิงออม มายาวแล้วค่ะ ลองตั้งนะ แอคเคาท์อย่างเป็นทางการอย่างนี้ บอกใช่ มันเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเห็นด้วยเลย ใช่ แสดงว่าหนทางนี้นะคะ ตึกเตย ยาวแล้วค่ะ รันยาวแล้วนะ แถมนะเธอตั้งข้อสังเกตยังเพิ่มแท็กโพสต์ใหม่ว่า In Love Forever เรียบร้อยแล้วด้วยนะ แต่อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะ เดี๋ยวเขาบอกว่า เดี๋ยวเขาก็จะต้องแก้ตาม เขาจะแก้ แฮชแท็ก เป็น in love forever เหมือนกัน คือชื่อเรื่องภาษาอังกฤษอะ เอไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็อยากจะเอาให้เคลียร์นะว่าสรุปว่าเคาะกับคุณ Really B หรือยังผู้ประพันธ์นะคะ ถ้าเคาะแล้วใช้ด้วยกันเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มันเปลี่ยน แฮชแท็ก นี่ยากนะ เพราะว่ามันเหมือนมันติด ติด แฮชแท็ก เข้าไปแล้วมันเวลาทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะติดไง มันติดไปเลยอะ เออ ติดตัวไปเลยอะ จะเอาอะไรตั้งแต่ต้นต้องตั้งให้ดีเนาะ นะคะ หลายคนก็เลยบอก เออ ต่อไปจะ เขาจะจำ แฮชแท็ก นี้แล้วอะ in love forever อะ แฟนคลับต่างชาติ เขาบอกเวลาวันหลังเขาจะโพสต์อะไร เขาจะ แฮชแท็ก ติด แฮชแท็ก นี้เข้าไป โอ้ ต้อง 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 ต้องคุยกันให้ดีเลยนะคะ แฮชแท็ก อันนี้อะ เป็นเรื่องที่แลดูอาจจะเล็ก แต่จริงๆมันใหญ่เหมือนกันนะ เพราะมัน แฮชแท็ก เวลาเทรนอะไรอะ เดี๋ยวนี้เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญในทางโซเชียลเนาะ บอกสำเร็จ ต่อไปเขาบอกต่อไปมันจะง่ายสำหรับ เอฟ ซี หน้าใหม่ ด้อมคนใหม่ๆที่จะเข้ามาค่ะ เวลาจะหาอะไรอ่ะ ก็จะได้แบบติด แฮชแท็ก แล้วก็ขึ้นเลยนะ เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มติด แฮชแท็ก ใหม่แล้วทุกคนแบบต้อนรับนะคะ account ใหม่ แล้วก็จะติด แฮชแท็ก ใหม่เพื่อง่ายต่อการติดตามข่าวสารหลิงออม อืม เขาบอกใช่ๆๆต่อไปนะ โปรเจกต์สาม นะ ประกาศแบบว่าถ้าถ่ายทำ on air อย่างเป็นทางการแล้วต่อไปมันจะง่ายต่อการติดเทรนอะไรของเขา เออ เขาก็จะช่วยเหมือนกันเนาะ เขาบอกใช่แล้วตอนนี้เจ้าความรักในแพลตฟอร์ม X ก็ land แล้วก็ลงจอดแล้วนะ มีความสุขแล้วก็เฉลิมฉลองได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้ตึกเตยฟังคำแนะนำของเจ้าความรักมากขึ้นแล้ว และหวังว่าตึกเตยจะทำต่อไป และนำคำแนะนำที่ดีของเจ้าความรักไปใช้กับหลิงออมด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้กำกับคนเขียนบท แล้วก็ช่วยรักษาความเป็นแอดมินของคุณไว้สำหรับซีรีส์เรื่องต่อไป สิ่งที่เหลืออยู่ตอนนี้ที่ยังต้องกังวลก็คือในเรื่องของสถานที่ถ่ายทำแล้วก็คอสตูมวงเล็บ แต่ส่วนตัวฉันไม่ได้กังวลเรื่องนี้นะ อืม เขาบอก แต่ว่าประมวลจากเหล่า เอฟ ซี หลิงออมจะค่อนข้างนะคะ เป็นห่วงเป็นใยเรื่องคอสตูมนะ แล้วก็สถานที่ถ่ายทำ อืม แต่ยังไงว่าฉัน ฉันชอบชื่อภาษาอังกฤษว่า Dreaming of the Wedding Day มากกว่า เอาเข้าไป เอาจริงๆชื่อเรื่องน่ะ ควรจะเป็นอะไรที่สั้นๆแล้วจำง่ายเนาะ Ever After อ่ะ เอว่าโอเคเลย อืม มันโรแมนติกสั้นกระชับนะ เอาจริงฉันสงสัยว่าชื่อเรื่องภาษาอังกฤษมีถามผู้เขียนหรือเปล่า ว่าคุณเรลลี่บีเขาชอบแบบไหนอ่ะ อืม เออ โดยส่วนตัวฉันคิดว่าคงขึ้นอยู่กับว่าทางช่องอ่ะมีสิทธิ์ในลิขสิทธิ์แบบไหนบ้างมากกว่าค่ะ บางครั้งการขอความยินยอมจากผู้เขียนก็ไม่จำเป็นนะคะ สำหรับการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้งานมันสร้างสรรค์ผลงานนะคะ บางทีก็ไม่ต้องไปขอ อันนี้ส่วนตัวเขาคิดอย่างนั้นนะ แต่ฉันว่าชื่อ Ever After เพราะนะ มันหมายความว่าจบลงอย่างมีความสุขใช่ไหมล่ะ เออ เอก็ว่าเพราะ Ever After อะ แปลว่าตลอดไป เธอ มันก็ไม่ได้เป็นเสมอไปว่าจะ Happy Ending นะ ความรักสามารถดำรงอยู่ได้ในโลกหลังความตายเช่นกัน Oh my god ลึกซึ้งไปกว่านั้นอีกค่ะ คือตายแล้วก็ยังรักกันได้ อันนี้ความเห็น inter fan นะ ลึกซึ้งมาก มันคงขึ้นอยู่กับนิยายด้วยว่าจะจบยังไงมั้งคะ แล้วก็เนื่องจากตอนนี้เรามีเฉพาะฉบับภาษาไทยเท่านั้น ก็เลยไม่รู้ว่าตอนจบเป็นยังไง อันนี้ในความเห็น inter fan เนอะ เขายังไม่รู้ว่าตอนจบเป็นยังไง คนไทยรู้กันยังคะว่าตอนจบยังไง เนาะ เนี่ยเขาเลยถามมีคนไทยคนไหนอ่านจนจบบ้างแล้วคะ บอกหน่อยได้ไหมคะ ว่า happy ending หรือว่า sad story ไม่ต้องบอกค่ะ อันนี้เอบอกแนะนำไม่ต้องบอก ให้มันลุ้นๆอย่างเงี้ย เรตติ้งตอนจบจะได้ขึ้น ไม่ต้องบอกใครอ่านจบแล้วก็รูดซิปเลยค่ะ ใครอยากรู้ต้องไปซื้ออ่านเองของคุณเรลลี่บี ส่วนใครรู้แล้วเหยียบมิดเลยค่ะ นะ ไม่ spoil ตอนจบ spoil ตอนอื่นได้ ไม่ spoil ตอนจบปล่อยให้ลุ้น โอเคปะ <laughs> ทรมานนะเอ เออ นะ ปิดเป็นความลับมิดเลยค่ะ เขาลบ Account Only You เพื่อจะกำจัดโพสต์ที่แสดงความไม่พอใจอะไรหรือเปล่า แล้วก็หัวเราะ ประมาณว่าเป็นแผนหรือเปล่า เธอเขาไม่ได้ลบนะ เขาแค่เปลี่ยนชื่อผู้ใช้แล้วก็ชื่อโปรไฟล์เท่านั้น ดังนั้นนะ เนื้อหาเก่าๆทั้งหมดยังอยู่ ยังอยู่ไม่ได้ลบนะ ไอคนที่ตั้งข้อสังเกตมันบอก โอ้ ฉันเพิ่งเห็นโพสต์เมื่อกี้นี้เอง แล้วทำไมไม่สร้างนะ account ใหม่ไปเลยอ่ะ อย่างใจซ่อนรักก็ยังมีบัญชีแยกต่างหากเลย เนาะ ก็จะไม่เอาแล้วไง ใช่ไหม <laughs> นะ ไหนดูซิ เฮ้ย ฉันว่านะ เรามาลองเดากันดูดีกว่า ถ้าชื่อซีรีส์เปลี่ยนไปอ่ะ พวกเธอคิดว่าเนื้อเรื่องจะแตกต่างจากในนิยายหรือเปล่า อาจจะต้องมีการดัดแปลงอะไรบ้างอะนะ ให้มันเหมาะสมกับการทำซีรีส์ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องรุ้น อย่างใจซ่อนรัก เปลี่ยนไปเยอะ มันไม่น่าเปลี่ยนเยอะ ไม่น่าเปลี่ยนเยอะ น่าจะตามนิยาย แต่ว่าความเจ้มจนอะไรตามนิยายอาจจะต้องลดทอนลงมาเพื่อให้ถ่ายทอด on air ซีรีส์ได้หรือเปล่า สำหรับวาดฝันไม่รู้ ไม่รู้จริงๆนะ ดีแล้วค่ะ ให้มันลุ้นเนื้อเรื่องอย่างนี้แหละ ไม่งั้นนะ คนเขาพอซื้อนวนิยายไปอ่านจบเขาว่า อ๋อ สร้างตามนิยายนะ เขาก็หายความอยากลุ้นอยากรู้เนื้อเรื่องไปหนึ่ง ใช่ไหม อันนี้ให้เขาติดตามเองโดยเฉพาะตอนจบอะ จะ happy หรือว่า sad อะไรอะ งิบเลยค่ะ เอว่า เป็นไง แผนดีป่ะ งั้นงั้นเอ เออ งั้นงั้นก็แล้วแต่ละกัน <laughs> ไม่ต้องบอกคนไทยด้วยนะคะ ว่าจบแบบไหน หืม เอเขาอ่านกันจนไม่เอาแล้ว อ่า ก็ไม่แน่ ช่องสามอาจจะมีลูกเล่นครั้งนี้ก็ได้นะคะ อาจจะไม่ตามนิยายก็ได้นะ เออ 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 โอเค สำหรับคลิปนี้ใครคิดเห็นว่ายังไง หนึ่ง ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษ ยังไงคะ อืม แต่ถ้าลองติด แฮชแท็ก วาดฝันวันวิวาห์ แล้วก็ แฮชแท็ก แฮชแท็ก อะไรนะ InLoveForeverTheSeries โหยาวไปอ่ะ เอว่ายาวไปหน่อยนะ ไม่รู้นะความคิดเห็นส่วนตัว อืม Ever After นี่โอ้โหดีเลย ไม่รู้แล้วแต่ละกัน เอก็บอกแล้วแต่แต่เอก็ชอบบอกว่าชอบอันนั้นน่ะ เออ นะ ก็คนเราก็ต้องมีความคิดเห็นกันได้เนาะ ใครคิดเห็นว่ายังไงนะคะ เคาะแล้วหรือยัง หรือว่าเดี๋ยวเปลี่ยน แต่ถ้ายัง ถ้ายังมีโอกาสเปลี่ยนไม่ควรติดแฮชแท็กอ่ะ เดี๋ยวมันจะฝังลงไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันสับสน มันก่อให้เกิดความสับสน ตอนนี้แฟนต่างประเทศเขาจะเอา แฮชแท็ก InLoveForeverTheSeries ไปติดละนะ แล้วเดี๋ยววันหลังจะมาเปลี่ยนมันยาก แต่ดูถ้าถ้าปล่อยอย่างนี้คงไม่เปลี่ยนแล้วว่าคงจะตามนี้แหละ อืม เอว่านะ เออ อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้คิดเห็นยังไงมาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ